โอเคครับผมก็อยู่กับ Cx8 นะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานเกรด OEM ที่คล้ายๆกับของโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ใช้งานกันดูเลยนะครับ ตัวนี้ Kick Sensor นะครับ กีถ้าใครยังมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายดูใหม่นะฮะ ปึ๊บเตะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ soft close นะครับ นะฮะ จะค่อยๆดูดนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์หน้าแท้นะครับ มาให้ด้วย นี่นะครับ งานติดตั้งไม่มีตัดต่อสายนะครับนี่ ด้านหน้านะครับ สวิตช์ จะมาเหมือนของตัว SP เลยนะครับ กดปั๊บ ท้ายก็จะลงทันทีนะครับ ตอนนี้5ชุดก็จองเข้ามาหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ โอเคครับ เตะง่ายมากเลยนะครับ โอเคครับผม